อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวะตา อะภิวาเท มิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ ชาวาคาโดภะคะวะตาทาโบ พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังมัตชามิ ข้าพเจ้า นมัสการพระ ธรรมกราบ สุวารีปาโตหะ ปะโตชาวกะชังโค พระ สงฆ์สาวกขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าโดต่อพระสงฆ์กราบ สาธุขอ เดี๋ยวบทหน้าต่อไปก่อน สาธุขอให้คุณพระคุ้มครองเต็มมือให้สุขภาพแข็งแรงโดยไวๆเป็นเด็กดีของ คุณพ่อคุณแม่เรียนหนังสือ หนังสือมีความจำเป็นโลกขอให้เต็มมือ เป็นเป็นเพลงขอให้เต็มมือ เป็นทนายแล้วขอลมพิษหายไปด้วยขอให้จุกจุกหายไปด้วยขอให้ยำจำหายไปด้วยสาธุ